เอาล่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ผมเจรุกในเกมที่มีชื่อว่า Driving Home หรือว่าถ้าแปลตรงตัวก็คือการขับรถกลับบ้าน โดยเป็นผู้สร้างเดียวกับ Missing Hiker จะให้อารมณ์เดียวกันนะฮะ แต่แค่เปลี่ยนเป็นเรากำลังขับรถกลับบ้านตอนกลางคืน แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเอง งั้นก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ มันเป็นวันพฤหัสที่ 16 พฤษภา เฮ้ย พฤศจิกายน ผมทำงานดึก ผมกำลังขับรถกลับบ้าน แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่า drive นะ โอเค แล้วให้ขับรถเหมือนเดิมนะครับ แล้วข้างหลังนู่นนี่นั่น ไม่ชอบกระจกรถเลยอะ คือพอมันมีกระจกให้มองข้างหลัง ผมไม่ค่อยรู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่ มีเพลงเหมือนเดิมฮะ แล้วเราก็ขับรถเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้นะ เราน่าจะเน้นกับการขับรถมากกว่า คือเกมบอกว่า ก็คือเราขับรถเว้ย แต่ว่าน้ำมันมันจะหมดนั่นเอง ก็คืออีกสักพักหนึ่งน้ำมันน่าจะหมดนะฮะ แล้วเราก็ต้องลงเดินรอนะ อุ๊ย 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 อันนี้ไง เอาละ ช้าลงแล้วครับ เพลงก็ดับไปแล้ว หมด ไม่รู้นะครับว่าเกมมันจะยาวขนาดไหน จอดรถซะ ข้างๆมีรั้วอะไรด้วย มีฟุตเหรอ เรียบร้อย แจ้งยังจะขับอีกเหรอ ลงได้แล้วมั้ง โอเค กด E เพื่อลงรถนะครับ <coughs> F โอเค ครั้งนี้สอนใช้ไฟฉายอยู่ จะเดินข้างหน้ากัน ผมพยายามจะใช้มือถือแต่ว่ามันไม่ได้มีสัญญาณเลย โอเคครับ อ่าฮะ ผมตัดสินใจที่จะเดินตามทางไป เพื่อหาปั๊มน้ำมันหรือว่าอะไรบางอย่าง ผมเห็นถนนเข้าไป โอเค แล้วมันก็ใช้แสงไกด์อะไรเราเหมือนเดิมนะครับ แสงนำทางยังไงล่ะ ผมเจอบ้านหลังนึง ผมตัดสินใจที่จะไปที่นั่นเพื่อขอความช่วยเหลือ ครับ มีรถอยู่คันนึง ทุบกระจกเข้าเลย เฮ้ย แต่เราสูงจังวะ เราสูงกว่ารถอีกอะดูดิ <laughs> เราสูงชิบหายเลยอะ ทุบกระจกรถได้ปะ เราเข้าไปแบบ GTA อะ กด E เพื่อล็อก the door ผมเข้าประตูแต่ว่าไม่มีใครตอบกลับมา มันเหมือนประตูหลังจะเปิดนะครับ ไม่แน่ใจนะ มีใครเราอยู่ข้างหลัง นั่นจริงด้วย ประตูหลังเปิด ผมเห็นประตูหลังบ้าน ผมว่ามันเปิดอยู่ มันแปลกมาก แล้วกูก็เข้ามานะครับ รู้ว่ามันแปลกแต่กูก็เข้ามาอยู่ดีฮะ บางทีผมอาจจะหามือถือเพื่อโทรขอความช่วยเหลือได้อะ ผมคิดว่าบางทีบ้านหลังนี้อาจจะมี น้ำมันเหลืออยู่ในโรงรถ ซึ่งอันนี้คือโรงรถ ปะ อันนี้หน้าบ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นโรงรถ อ่าฮะ งั้นเราไปสำรวจเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เก้าอี้เหรอ ปั๊บ ปั๊บ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ หรือว่าผมคิดไปเองหรือว่าผมได้เสียงอะไรก็ไม่รู้อะ แต่การทำแบบนี้มันผิดนะเว้ย กับการที่แบบ มาบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย มาแบบบุกรุกบ้านคนอื่นเขาอะ อ่าฮะ มีอะไรกดได้ไหมเอ่ย เนี่ยเสียงอะไรอะ อันนี้เป็นพวก ห้องเก็บทรงเก็บสี ประตูลงรถมันล็อกอยู่ ผมน่าจะต้องหากุญแจ อ๋อ อยู่นี่ ผมเจอกุญแจ อาจารย์ ผมล็อก What the fuck โอ้ย มองนานไม่ได้ มองนานไม่ได้ ผมแปลไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ เขาบอกว่าหัวใจผมมันสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอ้โห ผมตัดสินใจที่จะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะครับ จ้ะ ปิดเองด้วย อ๋อ วิ่ง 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 ผมเริ่มวิ่ง ไปที่รถเหมือนคนบ้า ครับ ผมพูดได้เลยว่ามันเหมือนจะมีบางอย่างตามผมมา คือเมื่อกี้ที่ผมแปลไม่ทันเหมือนตัวเอกมันแบบประมาณว่า ตอนที่ผมไปถึงรถได้อย่างปลอดภัยแล้ว ผมจะเติมมันแล้วผมก็จะขับออกไป ก็คือเหมือนว่า มันตกใจนั่นแหละ อ้าว ผมต้อง อ่ะฮะ ต้องเติมน้ำมันก่อนเนอะ แล้วต้องเติมตรงไหนอะ อ่าฮะ เสียง โอเค ตัวนี้ไปได้แล้ว อ่าฮะ โอเค แล้วมันจะมีอะไรวะ หลังรถยังไม่มีใครตามเรามานะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอ สรุปก็คือมีคนตามเราเข้ามานะครับ เป็นใครสักคนหัวยาวๆอย่างเงี้ย มันจืดจังวะ มันจืดมากเลย ก็ นี่แหละครับ driving home หรือว่า ขับรถกลับบ้าน ก็ทีหลังก็เวลาเจอบ้านคนอื่นก็ไม่ต้องเข้าไปแล้วกัน มึงนอนในรถเอา นั่นแหละ ก็นะครับ สำหรับเกมในวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไม่ช้าก็เร็วดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้นอนหลับฝันดีกินข้าวให้อร่อยนะครับ สวัสดีครับ